สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปฐมาพร เนตรมุกดา แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางระบบประสาทและสมอง สำหรับภาวะการดื้ออินซูลินหรือ Insulin Resistance เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้ เพราะพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า มันเกิดจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม เช่น การรับประทานที่มีอาหารที่มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลมากและบ่อยจนเกินไป การขาดการออกกำลังกาย นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ รวมไปจนถึงความเครียดก็มีส่วนทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อภาวะการดื้ออินซูลินได้ แต่เรารู้และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีภาวะการเสี่ยงต่อการดื้ออินซูลิน โดยปกติแล้วทุกปีเราจะเข้าไปตรวจเลือดเพื่อประเมินปัญหาสุขภาพประจำปีกันอยู่แล้ว โดยเราสามารถใช้ค่าเลือดนี้มาทำนายภาวะการดื้ออินซูลินเบื้องต้นได้ โดยการใช้สูตรคำนวณอย่างง่าย เพื่อหาค่า Insulin Resistance Number โดยการใช้ค่าไตรกลีเซอไรด์หาร เอช ดี แอล โดยช่วงของค่ามีดังนี้ ค่าที่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ร่างกายสามารถตอบสนองต่ออินซูลินได้ดี ค่า หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ร่างกายมีการดื้อต่ออินซูลิน และค่าที่มากกว่า สาม ร่างกายดื้อต่ออินซูลินในระดับสูง โดยการคำนวณ Insulin Resistance Number เป็นการทำนายความเสี่ยงของการเกิดโรคในอนาคต ซึ่งได้รับความนิยมในฝั่งอเมริกา และเริ่มมีการศึกษาเพิ่มขึ้นในฝั่งเอเชีย โดยมีงานวิจัยหลายฉบับที่ใช้การคำนวณนี้มาเป็นความเสี่ยงในการเกิดโรค โดยมีงานวิจัยหลายฉบับได้พูดถึงอัตราส่วนของไตรกลีเซอไรด์หาร เอช ดี แอล ที่มีค่ามากกว่า สาม เมื่อเปรียบเทียบกับค่าการตรวจวัดระดับอินซูลินมาตรฐาน สามารถที่จะวิเคราะห์ถึงการดื้ออินซูลิน โดยมีความแม่นยำถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคำนวณนี้ เป็นการคำนวณอย่างง่าย เพื่อประเมินและทำนายความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เอ็น ซี ดี ในอนาคต อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องดูค่าอื่นๆร่วมด้วย เพื่อใช้ประเมินปัญหาสุขภาพเพื่อให้ตรงจุด เช่น fasting blood sugar hemoglobin เอ วัน ซี total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล และ แอล ดี แอล ดังนั้นการทำนายความเสี่ยงของการเกิดโรค เอ็น ซี ดี ในอนาคต ด้วยการใช้ค่าไตรกลีเซอไรด์หาร เอช ดี แอล จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพิจารณาสุขภาพของคนทุกคนในเบื้องต้น เพราะเป็นวิธีที่ง่ายและใช้เวลาน้อยที่สุด หมอหวังว่าคลิปข้อมูลนี้จะช่วยให้ใครหลาย ๆ คนสามารถดูแลสุขภาพตัวเอง และคนที่เรารักได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางในการปรับการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้อย่างเหมาะสมในแต่ละคน ร่วมกับการลดการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาล และเพิ่มการทานใยอาหารรวมถึงสารอาหารที่จำเป็นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ